ไปดีดีแห้งครับพี่น้องครับพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ สวัสดีทุกท่านพี่น้อง เอฟ ซี แม่นพากันเอาบุญหยังพากันเอาบุญแนวไหนนี่
บุญวันแม่
เอาบุญวันแม่เอาบุญวันแม่วันเถิกวันวันเถิกหามวันนี้พ่อบุญวันแม่
มันถึงหามกิน
ลูกหลานเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวันแม่ครับ
เอาเล่นช่อนแอบ
เอามันเกินกันแน่ล่ะ เอามันราคาเดียวกันแน่ล่ะว่ามันถ้วยหนึ่งพิเศษถ้วยหนึ่งธรรมดาเนี่ยโอ้น้ำซุปอย่างอร่อยเลยครับ
โอ้ย
เลี้ยงเอ้อเฮ้อเลยครับ
เก่งมากเก่งมากเอาถุงไปใส่เอาถ้วยไปใส่ไหนมา
โอ้ไก่พญาเหมียนได้รับอันนี้สงส์เต็มๆนี่หมดหมากับไก่พญาเหมียน
กินแล้วกินแล้ว อันนี้กินแล้วเหรอเบิดแล้วเอาไปอิ่มนะมันก็เที่ยงอยู่ตัวป้าเอาทิ้งเลย
ผู้ใดผู้ใดมารุ่นบ่ฮู้จักกติกามาฮอดนี่ยางอ้อมเฮียนสามรอบกันเด้อเออกติกาเห็นบ่มาฮอดเฮียนต้องยางอ้อมเฮียนสามรอบก่อนแม่นบ่กติกาไหม
โอ้ยหมวกไปยังเอาไม่แม่บ่แม่นเวียนเทียนเลยนะ
โอ้ขึ้นบ้านไหม
เดี๋ยวคุณครูทำให้หนู
มาครบส่วนสุอย่างแล้วไปเนี่ย
แต่เป็นพ่อเกิดไม่ใช่แม่เกิดใช่ไหม
วันเกิดพ่อ
วันเกิดพ่อ
เหียลูก
วันแม่
เหียลูกจองมองลูกวัวไข่ข่อยขามาใส่เอามาเหมือนเราไปเนี่ย
มาแล้วมาหมดแล้ว
เออ
มานี่มานี่มามา
ถามคือสิขึ้นเฮียนไหมติว่าไงสูงอายุหมองแดดคักเนาะ
เอากระยับ
แต่ว่าเออแต่ว่าห่มสิไหม้ดอกว่า
เอาบัดนี้
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวันแม่ครับพี่น้องเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติครับ
บัดนี้เฮ็ดวาง
ลูกหลานพากันเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอีพออีแม่คุ้มควง
มาเด้อมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อมาเด้อท่าหัวอ่ะมากินก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมามา
มา
ถือ
ได้หลายเลยค่ะ
ถือบัตรประชาชนมานำมายืนยันตัวตนว่าเป็นคนเขมรหรือคนไทยเนี่ย
เอาบัตรประชาชนนะครับ
เอาว่ายืนยันตัวตนนำเด้อว่าเป็นคนไทยคนเขมร
เพิ่นว่าเอามาให้อันใหญ่ในเด้อเพิ่นว่า
มากินเองมากินเอง
เพิ่นใส่บักน้อยๆซื่อๆดอกเดี๋ยวแม่ทำให้เดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นตาอะไรพี่น้อง
เที่ยงพอดีเลยยังว่าเฮ็ดใส่เที่ยงเออฮะ
เอาเซ็ตพ่อยี่เหมียนที่เราซื้อกันเอาเดี๋ยวเอาไปเติม
ไม่ไม่ไม่
วันกระทากินอยู่เด้ออยู่หน้าเด้อมาฉีดยาให้
ลูกก้อนเอาลูกชิ้นมานี่
กูก็เอาลูกชิ้นไร
ตอนเดียว
หมูสดหมูเปื่อย
กินกดไหลย้อน มันบ่หลับเด็ดเพ่ง
ออกออกเจ้
โอ้ยจะเจ็บกูไม่เห็นไม่กูมีพวก
นั่นนั่น เขาให้
อืม
เดี๋ยวกินแล้วบอก
กิน พูด
อะไรของขากันแต่อยู่ร้านกับบ่เฮียงมาของขากันอยู่นี่อีกวะนะเดี๋ยวพูดกับฟันกันอยู่ลังลังมือกันนะ
ตุ๊กตาตุ๊กตาจะเสียเที่ยวยัง
เกี่ยวเออเกี่ยวกันอยู่เนี่ย
ไม่จะพูดยังไงแบบที่นี่
อืม
มันสิขวบด้วยนี่สิขวบ
เออไปกินกับว่าได้
ไป
ตาปรุงให้ย่านุ่มก็ปูเต๋าเนี่ยตา ย่าย่าปรุงไม่เป็นหรอกป้าเพราะย่ากินไม่ปรุง มันอร่อยแล้ว
เอามือนี่ตำบอกคู่ปีดบอก
ปิด
ปิดมาขายก๋วยเตี๋ยว
มาขายก๋วยเตี๋ยว
เห็ดมาขายก๋วยเตี๋ยวแทนบ่เนี่ย
มาแจกก๋วยเตี๋ยว
บ่แม่นทั้งไอ้เฮ็ดทั้งสาบซึ้งเด้อนี่ควนเด้อนี่เขาตานี่ ทั้งหายไปเนี่ย เอามาหนูไปละ
ไปละ ปุ่นปุ่นปุ่น เอาสีสีเหลืองหนึ่งถ้วยจี
จ้อยหน้าที่หยังจ้อย
มาเอาทางหยัดใส่เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะมัน บ่ห่อนบ่หยังจ้ะ แกงลวกไป
มาเด้อลูกเต้าลูกหลานเด้อคุณพ่อคุณเมีย มาเด้อแม่ยายสมเอา อันนี้ผู้ใดเนี่ย เอาบัตรมาเอาบัตรประชาชนมาเจ้าคนไทยคนเขมรเนี่ย เออ ร้องร้องเพลงชาติกันน่ะลอยลอยกระทงพะนะ เขาบอกร้องเพลงชาติไหม อืม แดดมือแรงฝนแห้งได้พี่น้องเฝ้าเฝ้ากินแล้วเฝ้าไปอัดกันแท้ไว้เด้อผู้ใดอะฝนแห้งฝนแห้ง
มันแสบตาควนไฟ
ข่อยหนีกันดอกสิว่าแดดน้ำข่อย
เฮ้ยมันห่อนแห้งน้ำเจ้านี่ละ
เขาห่มกันเขาห่มกันสั่น คือว่าทางโต๊ะ ว่าใครถนัดติกินจังซี่
มันมันตีเสร็จมันตีเสร็จมันก็ไปไว้ยังย่างย่าง เอามาดิผมไม่ได้หลายอันเอาสลับ
อ่าบรรยากาศ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ฝากติดตามเนี่ยไปเบิ้งเจ้าของเลยเด้อช่องพญาวัฒน์แล้วเพิ่นเอาไปเชียวไปเปิดเบิ้งให้เนี่ย แต่พี่น้องเจ้าของเอามาเบิ้งมันก็เลี้ยวรวดแล้วเนาะ ถ้าพี่น้องยังบ่กดติดตามให้ไหม โอ้ แต่ห่างแต่มีเนาะคลิปคลิปละร้อยกว่าวิว เคียงเป็นตาอร่อยเด้อ
โอ้ย คุณจิกตุกมันเอาจ้ามาแต่
เขา
ทำนั้นในอยู่แต่ว่ากะละมังบ่ต้องเอามาเด้อกะละมัง
บ้านคนน่ะ
ตาหยิบ
เอามาแต่บ้านเลย
ลงทานก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้นยังก็ได้ตัว
เอากันลวกกันแล้วเนาะ
บอหยิบซ้ำเหมือนมาก
ของข่อยบ่บ่เอาเส้นนะพอข่อยบ่ทันมีเส้นข่อยมาไหม
เพราะว่าช่วยบริการ
เออกันรอ
นี่ไง นี่เอาไปลูก
เห็นบะหมี่แล้วอะไร แล้วแต่ผู้มักคือว่าน่ะเนาะ
เอาทัวร์มาเอาทัวร์มาเทศอีกนะคิดตา นี่นี่
คันแซ่บก็ไปเด้อคันคันก๋วยเตี๋ยวแซ่บมื้ออื่นก็ไปเด้อทางละหารไส้พุ่นละ
นี่นี่
ไปกินตำบักหุ่ง
ขายอยู่เด้อลาบอะ
เอาใส่น้ำนะ
ไปก๋วยเตี๋ยวแสบไปกินได้ที
เออไปกินลาบไปกินตำบักหุ่งเด้อมื้ออื่นอยู่ละหารไส้ก็ได้
เดี๋ยวรอก่อนเด็กๆไป
ไปกับว่าเป็นตาได้เข่าดอกคนอังโพด
เออว่าเด็กน้อยมื้อนึงขี่รถวนสองเที่ย
อ่อนเด้มันบ่ไปตัก
บ่มีหม้องให้มันนั่งมัน
แม่เมืองอ่ะคนอ้างอัง
ก็เป็นตาดีใจแถคนดังค่ะ
ผ่านมานะ อ้างอีหลี
เมื่อวาน
บอกว่าไปเจอ
เมื่อวานมันมีสองโต๊ะบ่ลุกจักเที่ย
ด้วยนะ
มันก็เลยเป็นอังๆมีแต่ผู้ใหญ่ๆพร้อมหมู่ซุมนั่งกินอยู่หั่น โอ้เนียมหน้าทำไมเนี่ย
ไปไงม่อนขาก่อน
เจ้าคนประเทศไหนนี่
ประเทศไทย บ่เหลวเว้ย
ร้องเพลงชาติไทยกันน่ะลอยลอยกระทงพะนะ
เอาไฟเอาฟืนมาจูให้
โอ้ยระบบเตา ระบบเตาถ่านรุ่นเก่า
ขีดเท้ามันหลายมันเตาอันนี้เตามันเปียก เตาแบบ
ตอนนี้มันตาอร่อยแท้
จองไหมวะ จอง
เอาปากกามากูเขียนนะติ โอ้ยอันนี้บังกูก็บ่กูบ่เอาออกอ่ะกูบ่เห็นเด้อ ถ้าโดนๆไหม
รอก่อนเอาเส้นหยังสีเหลืองเส้นเหลือง
อยากมีเหลืองเหรอ
อัน
เหลืองหนึ่ง
เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่
มีเหลืองมีเหลืองครับพี่น้องบรรยากาศ ฮ้อนฮ้อน
แล้วลงมาไผ่ใช่ไหมที่เขาผู้ขาผู้รับตาเลย หานี่ก็เตี้ยอีรับตาย่น ย่นจะสิมันก็กิ้งลงไป
บอกนัดมึงกินแล้วบ่
อันนี้ยังเพราะเป็นอัน
ไปตำมันนั่นหายตับมาใส่
คลิปเป็นกระแสว่านที่มันสั่งไก่สามอย่างไปอะ
นัดมึงกินบ่นัดก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เห็นบ่
กินบ่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไก่สามอย่าง
ไก่สามอย่างดิ
กินแล้วบ่
โทรไปด่าเขาพร้อมโทรไปด่าไล่แม่นพร้อมว่าไก่กูอยู่ไหนพะนะ
ฮะ
ซื้อเมนูมันนี่ซื้อไหม
ไก่สามอย่าง
มันบ่มีไก่พอเม็ดเนี่ย
น้ำพูดเดียวมันคือทองขอบ
ครับพี่น้องบรรยากาศเลี้ยง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเนื่องในวันแม่ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม
เออ
อยู่บ้าน
เออ
บ้านบ้านยายแย้มครับ บ้านโนนเจริญครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายคุณคุณ